ต้อนรับเข้าสู่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ งานแสดงรถยนต์ครั้งใหญ่ประจำปีนี้นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ หก เมษายนนี้ ที่เดิมครับ เมืองทองธานี Challenger หนึ่งถึงสาม นั่นเองนะครับ งานนี้จะได้พบกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ หลากหลายรุ่นนะครับ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ สอง ล้อด้วยนะครับ ใครที่กำลังเล็งรถรุ่นใหม่ๆอยู่ไปดูงานนี้ รับรองน่าจะถูกใจไม่ว่ารุ่นใดก็รุ่นหนึ่งครับ รถจักรยานยนต์เด่นในงานนี้มีรุ่นไหนบ้าง ไปดูกันครับในส่วนของไฮไลท์รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ปีนี้บูธ Honda ครับ เปิดตัวกับ Honda Big Bike เจ็ดห้าศูนย์ Series ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ ส่วน Yamaha เพิ่งจะเปิดตัว NMAX All New นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดมี สอง รุ่นย่อยคือ NMAX ธรรมดา รวมไปถึงรุ่น TechMax นะครับ ในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เพิ่งจะเปิดตัวไปหมาดๆเมื่อปลายปีที่แล้ว นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบสอง อาร์ ไนน์ นั่นเองเป็น Roadster ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ และสุดท้าย Harley Davidson นะครับ เพิ่งจะเปิดตัว Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า สีใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามทุกช่องทางของเช็คราคาเรานะครับ มีทั้งข้อมูลรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะไปดูในงานนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ